นะเป็นรัฐมนตรีเคยติดคุกในต่างประเทศ คดียาเสพติดนะยังสามารถเป็นรัฐมนตรีได้เพราะมันคือแป้ง เพราะมันคือเว็บพนันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ากระทรวงดี นะกสทช.นะครับแล้วก็อะไรฝ่ายปกครองสำนักงานตำรวจแห่งชาติปล่อยให้มีเว็บพนันมันใหญ่มันโตเงินทุนหมุนเวียนเป็นพันล้านได้ไงเพิ่งจะมากวาดล้างช่วงนี้ เพราะว่าโดนกดดันเปลี่ยนขั้วอำนาจ ตำรวจก็ทะเลาะกันตำรวจก็ใช้บัญชีม้าฟอกเงินกันไป นะผบ.ตร. ครอบครัวก็ถูกทนายความไปร้องเรียนว่าใช้บัญชีม้าฟอกเงิน รับเงินจากส่วยรองผบ.ตร.ก็ถูกดำเนินคดีพร้อมลูกน้อง ฟอกเงินใช้บัญชีม้า เราไม่สามารถจะคาดหวังอะไรกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยหรือ นะครับหลักๆแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติถือเป็นหน่วยงานที่ต้องเป็นแบบอย่างในการบังคับใช้กฎหมายแต่ทุกวันนี้ผบ.ตร.ก็โดนกล่าวหาเรื่องบัญชีม้าฟอกเงินรองผบ.ตร.ก็ถูกกล่าวหาเรื่องฟอกเงิน ประชาชนนะครับผมติดตามข่าวมาแล้วก็รู้สึกสิ้นหวัง นะครับในองค์กรแห่งนี้หรือไม่ นะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าอะไรผมไม่เกี่ยวผมไม่ยุ่งทั้งที่ตัวเองเป็นประธานกตร.ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลับบอกว่าผมไม่อยากยุ่ง ไอ้สองคนที่มาทะเลาะกันก็เรื่องของมันไป อะไรอะไรก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจของข้า หรืออำนาจของกูว่างั้นเนี่ย ล่าสุดก็มีจดหมายลับหลุดออกมา ว่าสำนักนายกมีหนังสือไปถึง บิ๊กโจ๊กว่าการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงสอบวินัยเนี่ยชอบด้วยกฎหมาย การให้ออกจากราชการชอบด้วยกฎหมาย นายกไม่มีอำนาจช่วยเหลืออะไรต่างๆบิ๊กโจ๊กได้ต้องไปอุทธรณ์เอานะครับก็ล่าสุดมันก็เห็นแล้วครับว่าอนาคตของบิ๊กโจ๊กนั้นลิบหลี สุดท้ายบิ๊กโจ๊กแกก็เป็นไงก็ไม่รู้จะทำไงครับ ขวัญใจประชาชนแต่ไม่ใช่ขวัญใจตำรวจ ในสำนักงานตำรวจเท่าที่ทราบมาบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้เป็นขวัญใจของตำรวจ นะครับบิ๊กโจ๊กเป็นขวัญใจประชาชนเพราะออกทีวีออกโซเชียลบ่อยคนก็ชอบใครจะไปร้องอะไรต่างๆบิ๊กโจ๊กก็ออกข่าวทุกวัน นะมีแสงทุกวันก็เป็นที่ชอบของ พี่น้องประชาชนแต่ไม่ได้เป็นที่รักของตำรวจอันนี้แหล่งข่าวตำรวจเขาบอกนะจริงไม่จริงก็บิ๊กโจ๊กก็ลองไปถามดูสิ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ได้เป็นขวัญใจตำรวจแต่เป็นขวัญใจประชาชน เพราะฉะนั้นอนาคตของบิ๊กโจ๊กในการที่จะกลับมาเป็นผบ.ตร.นั้นลิบหลีอันนี้เราพูดเรื่องจริงนะ ครับผมไม่ได้รับจ้างเชียร์ไม่ได้รับจ้างด่าใครอันนี้คือเรื่องจริงดูจากพยานหลักฐาน นะตั้งแต่ศาลออกหมายค้นบ้าน บิ๊กโจ๊กจับลูกน้องไปตั้งหลายคนพยานหลักฐานมากมายพอสมควรจนออกหมายเรียกออกหมายจับได้หลังจากนั้น บิ๊กโจ๊กก็โดนหมายจับไปอีกนะครับแล้วก็โดนให้ออกจากราชการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง นะครับดูจากสถานการณ์ต่างๆนั้นนะครับดูจากพยานหลักฐานองค์คาพยพ ในการดำเนินคดีแล้วโอกาสจะกลับมานั้นค่อนข้างยากแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีปาฏิหาริย์ นะเป็นรัฐมนตรีเคยติดคุกในต่างประเทศ คดียาเสพติด นะยังสามารถเป็นรัฐมนตรีได้เพราะมันคือแป้ง เพราะมันคือแป้งนะครับเพราะนั้นหลายๆคนที่เราคิดว่าไม่น่าจะได้เป็นรัฐมนตรีมันก็ยังมีการตีความว่าเฮ้ยเขาติดคุกก็จริงอยู่แต่เขาติดคุกในต่างประเทศเขาไม่ได้ติดคุกภายในประเทศ ระบบการตีความของประเทศไทยมันก็ น่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้นะครับผมไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวก็จะหาว่า อย่างนั้นอย่างนี้เอาเป็นว่าระบบการตีความของประเทศไทยเป็นระบบการตีความแบบน่ารักน่าเอ็นดูจุกรู ถึงแม้จะเคยติดคุกมาแต่ติดคุกในศาลต่างประเทศไม่ใช่ศาลไทย มันคือแป้งนะครับก็ยังสามารถเป็นรัฐมนตรีได้ แล้วก็สามารถเป็นใหญ่เป็นโตได้มีตำแหน่งใหญ่ๆในพรรคการเมืองได้คือประเทศเรานี่คือระบบการตีความนะครับนะในประเทศเรานะครับก็เดินสายเที่ยว ก็ปีหนึ่งก็กะจะเที่ยวทุกเดือน ไปมันทั่วโลกประมาณสัก เอาสัก150ประเทศก็จะเลิกนะเพราะว่าตอนนี้ก็61แล้ว นะเพราะว่าถ้าอายุมากขึ้นไปเที่ยวกันลำบาก ก็มีเงินมีทองก็เอาไปเที่ยว นะครับนะผมเน้นเที่ยวพักผ่อนนะฮะ ไปดูที่นั่นที่นี่อะไรต่างๆนะครับแต่เวลาผมไปเที่ยวเนี่ยผมใช้เงินตัวเองนะครับ ก็ฝากท่านนายกเศรษฐานะครับเวลาไปเที่ยวใช้เงินตัวเองใช้เงินภาษีนะ ครับเนี่ยไปอิตาลีเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเศรษฐาท่านไปนะท่านต้องขายผ้าขาวม้าให้ได้นะถ้าท่านขายไม่ได้ประชาชนก็จะมองว่าเอาเงิน ภาษีไปเที่ยวหรือเปล่า ผมไปเที่ยวเนี่ยผมจ่ายเองครับ นะยกเว้นบางทริปอะไรต่างๆก็ นะ FC บ้างลูกความบ้างจ่ายให้อย่างเช่นไปญี่ปุ่นเนี่ยต้นเดือนตุลาเนี่ย อันนี้ ก็มี FC เขาจ่ายให้ก็นั่ง first class เลยนะไม่ใช่ว่ารวยเวอร์อะไรไม่ใช่นะเขาจ่ายให้ ไวน์ก็มีคนมา ให้กินนะครับไปต่างประเทศไปสิงคโปร์ไปกินข้าวร้านอาหารไทยก็ FC ก็จ่ายให้ก็ร้านคุณเบิ้ลครับ นะครับนะ MP ไทยนะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับก็อยู่ที่อะไรเขาเรียกอะไร โบ๊ทคี นะครับนะที่สิงคโปร์นะฮะก็ไปต่างประเทศไปอังกฤษก็โอ้กินฟรีหมด FC ก็ดูแล นะครับทั้งค่าที่พักค่ากินค่าไวน์ฟรีหมดเลย นะครับแต่ผมไม่ได้อยากไปรีดไถ FC นะเขาก็อยากต้อนรับเรานะฮะไปญี่ปุ่นไปโตเกียวนี่ก็เหมือนกัน นะครับก็มีคนดูแลนะฮะอันนี้ก็เรียนให้เพราะฉะนั้นเราก็อย่ามีหนี้มีสินประหยัด นะบ้านหลังเล็กผ่อนหมดก็พอแล้วไม่ใช่ผ่อนบ้านเสร็จก็ไปไงไปซื้อบ้านหลังใหญ่ก็ผ่อนต่อรถผ่อนหมด นะก็ไปผ่อนใหม่เริ่มต้นซื้อคันใหม่ก็ชีวิตนี้เป็นทาสทั้งชีวิต อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดจากพี่เดนะครับสบายใจนะฮะ นะ เรื่องต่อไปครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ดอกเบี้ยกู้ซื้อบ้านขึ้นเยอะเลยครับจริงครับเพราะว่าธนาคารเขามีความเสี่ยง ชีวิตต้องสู้นะสู้กับหนี้หรือสู้กับใคร นะครับอย่าไปผ่อนรถผ่อนบ้าน นะขี่มอเตอร์ไซค์อะไรก็พอแล้วนั่งรถเมล์รถไฟฟ้าเอา นะ คดีแพ่งมีอายุความกี่ปีก็ขึ้นอยู่กับฐานความผิดกู้ยืมเงิน10ปีเช็ค2ปี นะค้ำประกัน10ปีเช่าซื้อ2ปีเรียกค่าเสียหาย10ปีนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็ถามพี่เดได้ นะให้ความรู้กันเต็มที่รายการของพี่เดนะ ถ้าเรา ไฟแนนซ์ยึดรถ มีหลักเกณฑ์อย่างไรก็ต้องติดหนี้3เดือนติดกันแล้วก็บอกกล่าว30วันก็ประมาณ120วันก็ยึดรถได้นะครับ ยึดรถแล้วต้องใช้ส่วนต่างไหมก็ต้องดูว่า ขณะเอารถไปคืนเนี่ยมีค้างค่างวดไหมมีผิดนัดไหมถ้าไม่ผิดนัด นะส่งมอบแล้วก็จบแล้ว นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราค้างค่างวดอยู่2งวด นะ เราก็เอาเงินไปจ่ายให้เรียบร้อยทั้งค่างวดค่าปรับเรียบร้อย หลังจากนั้นเอารถไปคืนก็จบนะฮะเป็นไปตามมาตรา573นะ เราค้างค่างวดอยู่3งวดเราก็เอาเงินไปจ่ายให้เรียบร้อย ทั้งต้นทั้งค่าปรับทั้งอะไรต่างพอไม่ผิดนัดปุ๊บก็เอารถไปคืนรถคืนก็จบแค่นี้ครับ นะครับง่ายๆครับ เนี่ยเขาเรียกอะไรคืนรถอย่างไร นะไม่ต้องรับผิดส่วนต่างนะเดี๋ยวฟังพี่เดนะ คืนรถอย่างไรไม่ต้องรับผิดส่วนต่างไปตัดคลิปได้เลยนะ ง่ายๆครับ เมื่อท่านต้องการคืนรถแล้วไม่ต้องการรับผิดส่วนต่างง่ายนิดเดียววิธีแรก ท่านไม่มีความรับผิดไม่ได้ผิดนัดชำระค่างวดในขณะส่งมอบรถคืนท่านเอารถไปคืนจบครับ ไม่ต้องรับผิดแล้วครับ อันที่สองถ้าท่านค้างค่างวดอยู่ขณะที่ท่านประสงค์จะคืนรถ ท่านก็ติดต่อไฟแนนซ์ จ่ายค่างวดที่ค้างให้ทันงวดพร้อมค่าปรับ หลังจากนั้นท่านเอารถไปคืนก็จบง่ายๆแค่นี้ครับจบ นี่คือ หลักเกณฑ์ในการคืนรถอย่างไรให้ไม่ต้องรับผิดในส่วนต่างโดยพี่เดซึ่งเป็นทนายความของไฟแนนซ์ให้ความรู้ง่ายๆแค่นี้ นะครับ จบถ้าไฟแนนซ์ไม่รับคืนรถก็เรื่องของเขาไปแล้วก็ไปจอดไว้ที่นั่นน่ะ หน้าสำนักงานไปแล้วก็ถ่ายคลิปไปลงประจำวันอะไรก็เรียบร้อยอันนี้คือหลักการคืนรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ นะ แล้วก็การนำรถของไฟแนนซ์เนี่ยไปขายไม่ได้เอาไปจำนำก็ไม่ได้มีหลายคนเอารถไฟแนนซ์ไปประกาศขายการกระทำของท่านคือความผิดฐานยักยอกจำคุก3ปีใครที่ซื้อไปก็รับของโจร นะครับเพราะฉะนั้นอย่านะครับ หลักเกณฑ์ง่ายๆหลักกฎหมายถ้าคุณจะเอารถของใครไป ถ้าคุณจะขายรถมันกรรมสิทธิ์ต้องเป็นของคุณ แต่ถ้าคุณยังผ่อนไม่หมดคุณจะเอารถชาวบ้านรถไฟแนนซ์ไปขายไม่ได้ มันก็ผิดกฎหมายชัดเจนอยู่แล้วแค่นี้ง่ายๆสั้นๆเห็นไหมเรียนกฎหมายกับพี่เด นะเพราะว่าผมเป็นวิทยากรด้านกฎหมายนะครับ นะโดยเฉพาะเป็นวิทยากรของสถาบันการเงินก็บรรยายเกือบ ทุกอาทิตย์นะครับนะเดี๋ยวเดือนหน้าหรือเดือนนี้ก็ไม่รู้นะปลายเดือนนะก็ไปบรรยายให้กับสหกรณ์การบินไทยเพราะว่าสหกรณ์การบินไทยเนี่ยผมไปสอนทุกหลักสูตร นะพี่น้องชาวการบินไทยก็รู้จักพี่เดดี นะ ใครจะเชิญไปบรรยายก็ได้นะครับส่วนราชการรัฐวิสาหกิจชมรมสมาคมบริษัทห้างร้านชาวบ้านได้หมดครับ นะค่าตัวก็คุยกันได้ไม่เป็นไร นะครับถ้าไม่มีจริงๆก็จ่ายเป็นไวน์ก็ได้นะครับแต่เหล้าขาวไม่เอา นะครับก็ยินดีครับ ใครจะเชิญไปบรรยายกฎหมายอะไรต่างๆรับรองไม่มีหลักฮาเป็นหลัก นะอาศัยความฮาเป็นหลักบันเทิงนำสาระ นะครับนะ เขาเขียนอะไรค้างค่างวดสินเชื่อกี่เดือนเขาจะยึดรถครับ3 เดือนครับทำไมเขาบอกคืนรถแล้วต้องเสียส่วนต่างก็ปล่อยเข้าไปครับเขาอยากจะพูดอะไรอันนี้คือหลักกฎหมายเลยมาตรา573กฎหมายแพ่งครับไปเปิดดูนะ คำพิพากษาฎีกาก็เยอะแยะครับไม่ต้องกลัวครับนะขอบคุณมากๆที่พี่เดย์ให้ความรู้ยินดีครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ ถ้าขายได้ตังค์ถ้าคืนไม่ได้ตังค์ นะถ้าขายได้ตังค์แต่หลังจากได้ตังค์แล้วก็จะได้คุกต่อเลยนะครับ มีอะไรบ้างครับเรื่องที่น่าสนใจนะพี่เดย์ก็ให้ความรู้กันนะ นะครับใครมีปัญหาอยากดังอยากเป็นข่าว นะ นะครับ คดีความไม่คืบหน้าก็มาหาพี่เดย์พี่เดย์ก็จะอัดคลิปส่งก็ส่งให้นักข่าวเพราะว่าผมมีห้องสื่อมวลชนอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเรื่องถึงกรมบังคับคดีแล้วแต่ยังไม่ตั้งเรื่องฟ้องยังมีทางแก้ไขหรือสู้หลุดไหมสำหรับบัตรเครดิตอ๋อ ก็ ถ้าเรื่องถึงกรมบังคับคดีก็ ถ้าเราไม่ได้รับหมายศาลเราก็รื้อคดีใหม่ได้ นะครับหรือว่า เราก็เจรจาได้นะครับต่อรองได้อะไรได้นะครับนะ ชีวิตต้องสู้ นะครับ คนค้ำเดือดร้อนครับคนค้ำนี่ลำบากนะ ลำบากมากๆเลยคนค้ำเนี่ย นะเงินก็ไม่ได้ เนื้อก็ไม่ได้กินหนังไม่ลองทั้งพอถึงเวลาลูกหนี้เบี้ยวปุ๊บคนค้ำมีหน้าที่ใช้หนี้ พอใช้หนี้เสร็จก็ต้องไปตามไล่เบี้ยเอาจากลูกหนี้ซึ่งในทางปฏิบัติลูกหนี้มันก็หนีหายหัวไปหมดเพราะนั้นก็อย่าไปค้ำประกันใครเลย นะครับ นะครับหลานชายประสบอุบัติเหตุขับรถจักรยานยนต์ รถเก๋งตัดหน้า ชนรถเก๋งแล้วก็เด็นไปชนอีกคันหนึ่งหลานชายบาดเจ็บสาหัส3 เดือนแล้วทางคู่กรณีไม่มาเหลียวแลควรทำไงครับ ก็ไปหาทนายครับหรือจะเข้ามาที่ทนายคลายทุกข์ก็ได้ นะครับนะเราก็ต้องประสานงานตำรวจให้เร่งคดีถ้าตำรวจช้าเราก็ฟ้องเองเลยไม่มีปัญหาอะไรครับ นะครับ เดี๋ยวตอบคำถามให้หน่อยนะ นะครับ ปรึกษาทนายฟ้องร้องดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายและดำเนินคดีอาญาครับ สอบถามได้ที่สำนักงาน 029485700 ในเวลาราชการ อันนี้ก็ถามมานะก็ต่อไปนะครับ คนค้ำประกันกู้ซื้อบ้านคนซื้อเบี้ยวคนค้ำถูกอายัดทรัพย์ มีข้อแนะนำไหมเจรจาครับ ถ้าเราเป็นผู้ค้ำเนี่ยก็ไปเจรจาครับ นะต่อรองดูว่าเป็นหนี้100 บาทเราจ่าย50 บาทให้เราพ้นไปได้ไหมอะไรทำนองนี้ก็ไปเจรจาฮะเพราะคนค้ำนี่มันโคตรซวยเลย โดยเฉพาะระบบสหกรณ์เนี่ยค้ำกันไปค้ำกันมานะอะไรทำนองนี้เอาเรื่องต่อไปเรื่องหมอราชทัณฑ์